อวยพรให้ถูกหวย <laughs> โอ้ยมันต้องดูศักยภาพตัวเราเองลูก ถ้าผมอวยพรให้หนูถูกหวยรางวัลที่หนึ่งผมยังไม่มีปัญญาที่จะภาวนาให้ผมถูกรางวัลที่หนึ่งเลยลูกแล้วมันจะไปอวยพรหนูมันจะได้เรื่องเลยพอๆกับ ไอ้หนูคนเมื่อกี้บอกให้ผมแนะนำขับรถในกรุงเทพไงไม่ให้หลงตัวผมเองยังหลงอยู่เลยนะครับ <laughs> เออ มันอยู่ที่บุญในอดีตชาติลูกบุญในอดีตชาติถ้าหนูทำมาดีอย่างเงี้ยเออเมื่อกี้ใครวะ ที่มาเมื่อกี้เนี้ย ลูกศิษย์หลวงพ่อยูนวัดพนมเศษเหนือนะครับไปเจอกับผม ในวันไหว้ครู วันไหว้ครูที่วัดพนมเศษเหนือบ้านเกิดผมนะครับเข้ามานะครับแล้วก็ไปรับใช้หลวงพ่อยูนที่วัดพนมเศษเหนือนะครับ แล้วก็ ไปกราบขอพรหลวงพ่อยูนว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแล้วจะ ซื้อรถโฟล์กตู้ถวายหลวงพ่อยูน ถูกรางวัลที่หนึ่งสามใบได้สิบแปดล้าน เขาก็เลย ไปซื้อรถตู้ถวายหลวงพ่อยูนหลวงพ่อยูนผม โอ้ยมีรถตู้นั่งซะแล้วนะครับหลวงพ่อยูนท่านเป็นอุปัชฌาย์ผมนะครับหลวงพ่อยูนพรุ่งนี้นัดจะสัมภาษณ์ผมหน่อยนะครับเพราะผมเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อยูนนะครับลูกศิษย์รุ่นแรกเลยนะครับลูกศิษย์รุ่นแรกหลวงพ่อยูนเลยนะครับ เขาเป็นเซียนพระไง นัดสัมภาษณ์พรุ่งนี้กี่โมงนะเก้าโมงมั้งเก้าโมงเก้าโมงครึ่งนะครับมาเนี่ยนะฮะถูกสามใบเลยสิบแปดล้านนะครับ เขาพระมาให้ผมองค์ครับ เนี่ย <laughs> หลวงพ่อยูนฮะ พระครูประยูนวัดพนมเศษเหนือ ผมก็ เห็นกรอบมันเป็นทองเนี่ย ผมก็ถามว่า เขาถูกหวยรางวัลที่หนึ่งสิบแปดล้านเนี่ย แม่ผมคิดว่าเลี่ยมทองมาให้ผมปรากฏเป็นทองชุบครับทองทองกวาว <laughs> หลวงพ่อยูน สภาวโล เนี่ยฮะ พระครูยูนพระครูยูนนะหลวงพ่อยูนสภาวโลวัดพนมเศษเหนือครับ ก็หลวงพ่อยูนเนี่ยครับที่จะเป็นคน ท่านจะดูดวงให้ผมตลอด แล้วก็ผมไม่ได้ไปดูดวงนะครับผมเป็นรองผู้กำกับ เป็นสารวัตรอยู่ที่ตลาดไร่เก่านะครับแล้วก็กำลังจะไปตามล่าในรวมปิ่นทองในเขตพม่า นะครับ หลวงพ่อยูนโทรไปตอนนั้นมีโทรศัพท์แล้วหลวงพ่อยูนโทรไปว่า ดวงไม่ดีนะดวงจะดับนะไม่ให้ผมออกจากบ้านให้อยู่ในบ้านก่อน และท่านก็ขับรถจากวัดพนมเศษเหนือไปหาผมที่ ตลาดไร่เก่า นะครับแล้วก็ ให้ผมนุ่งผ้าขาวม้าทำน้ำมนต์ให้ลด ลาดหัวไปปลายเท้าลาดหัวไปปลายเท้านะครับ และบอกไปได้แล้วไปสู้กับเขานะครับผมก็ไปนะครับไปตาม ในรวมปิ่นทองคนร้ายที่ฆ่าชาวบ้านตายสองฆ่าตำรวจตายสองและหนีไปในพม่าผมไปตามสี่สิบสองวันนะครับ สี่สิบสองวันนะครับไปอยู่ในป่าพม่านะครับ สี่สิบสองวันไปยิงปะทะกันจนกระทั่งได้ตัวมานะครับได้ตัวมานะครับไปปะทะกันไม่ใช่ได้ตัวได้หัวมาครับ เคยเล่าไว้แล้วครับ มา โอ้โหไป ไปนี่ มันลำบากครับไปไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรไปเลยก็มี เอ็ม สิบหก กระสุนลูกแตกลูกระเบิดนะครับไปนะครับ ได้ครับจะเรียกพ่อเรียกอาเรียกปู่อะไรก็ได้ลูก ได้ลูกนะ เวลามีภารกิจในการตามล่าคนร้ายนี่ผม ไม่ห่วงเป็นห่วงตายเลยครับมาเนี่ยนะลุยอย่างเดียว ลุยอย่างเดียวนะครับพศ จำพศ ไม่ไม่ใช่สิตอนไปตามล่าไอ้รวมนี่ไม่ใช่ตลาดไร่เก่าครับ เป็นสารวัตรสถานีตำรวจภูธรตำบลสามกระทายน่าจะปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับ สามสิบหกครับสามสิบหก หลวงพ่อยูนอยู่วัดพนมเศษเหนือ อยู่วัดพนมเศษเหนือตำบลพนมเศษอำเภอท่าตะโก จังหวัด จังหวัดนครสวรรค์ครับ ดูหมอแม่นฮะหลวงพ่อยูนดูหมอแม่นนะครับแล้วก็ เป็นลูกศิษย์สายหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อหวดหลวงพ่อกัน นะครับหลวงพ่อยูนนะฮะ โอ้ยพ่อผม โยมบุญส่งพ่อผมเนี่ย เป็นมัคคทายกหลวงพ่อยูน ที่วัดพนมเศษเหนือมาตลอดชีวิตเลยนะครับ ผมจะวันโกนเนี่ยก็จะไปแล้วครับ วันโกนก็จะไปแล้ว วันโกนก็ จะเอาเสื่อผืนหมอนใบไปวัดนะครับไปกางมุ้งถือศีลเจริญภาวนากันครับ พอวันพระเขาทำบุญแล้วก็กวาดลานวงลานวัดช่วยล้างช่วยชามที่วัดแล้วก็กลับนะฮะ สังคมบ้านนอกหลวงพ่อยูนพัฒนาวัดใหญ่โตตอนนี้เป็นเจ้าคณะตำบลมั้งครับ เกจิอาจารย์นครสวรรค์ก็เหลือหลวงพ่อยูนเนี่ยครับ นะครับหลวงพ่อพัดท่านสิ้นมรณภาพไปแล้วก็เหลือหลวงพ่อยูนครับ หลวงพ่อยูนวัดพนมเศษเหนือ เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ ก็ผมเห็นมาเจ็ดสิบปีอะครับตั้งแต่เกิดนะฮะตั้งแต่เกิดนะครับ หลวงพ่อก็น่าจะแปดเก้าสิบจะเก้าสิบแล้วมั้งครับผมเจ็ดสิบหลวงพ่อยูนก็จะเก้าสิบแล้วมั้งครับ หลวงพ่อยูนเดี๋ยวนะ อาจจะแปดสิบเก้า เดี๋ยว สิบสอง เดี๋ยวนะ เพิ่งทำบุญครบรอบกี่รอบก็ไม่รู้หลวงพ่อยูนเดี๋ยวนะครับ ทำบุญครบรอบ กี่รอบไม่รู้ แปดรอบสิบสอง แปด สิบสองเจ็ด น่าจะแปดสิบสี่มั้งครับแปดสิบสี่ น่าจะประมาณนั้นมั้งครับแปดสิบจะแปดสิบเก้าสิบแล้วครับหลวงพ่อยูนนะครับแต่ท่านยังแข็งแรงนะฮะยังแข็งแรง น่าจะแปดสิบสี่เข้าไปแล้วมั้งครับ ผมก็บวชที่วัดนี้แหละครับหลวงพ่อยูนเป็นอุปัชฌาย์ให้ผมครับเป็นครูบาอาจารย์ผมครับ แต่คาถาอาคมนี่ผมเรียนจากพ่อผมฮะไม่ได้เรียนจากหลวงพ่อยูนนะฮะ พ่อผมเป็นพระ บวชก่อนพ่อพ่อผมแก่กว่าหลวงพ่อยูนดิ พ่อผมไปบวชนี่ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพยังไม่สิ้นนะครับ ก็ไป เรียนวิชาอาคมมาหลวงพ่อ เดิมหลวงพ่อกันนะฮะและพ่อก็จดคาถาอาคมมาใส่สมุดเหมือนสมุดเด็กนักเรียนงั้นนะครับ ผมก็พ่อสอนฮะ อ่า เมื่อก่อนเนี่ยนะ หุ่นพยนต์ ผม ใครจะเชื่อไม่เชื่อก็สุดแท้แต่ใช้ดุลพินิจ ส่วนบุคคลนะครับ เวลาพ่อผมไม่อยู่บ้านเนี่ย พ่อจะทำหุ่นฟางฮะ จะเสกหุ่นฟางครับ และ คนไม่กล้าเข้าบ้านเขาหาว่ามีคนเดินรอบบ้านหมดนะครับเดินรอบบ้านแต่ผมเองไม่เคยเห็นนะครับผมเองไม่เคยเห็นนะครับ ไม่เคยเห็นฮะ ไม่เคยเห็นแต่ว่าชาวบ้านเขาบอกเฮ้ยมีคนเดินนะครับเดินมีเดินถือดาบด้วยนะครับเดินถือดาบด้วย ผมไม่ได้ซื้อหวยเลยเพราะว่าดวงผมไม่มีทางเสี่ยงโชคเลย จะได้เงินมา ต้องเหนื่อยยากลำบากผมไม่มีคาถาหุ่นพยนต์ครับมีแต่คาถา ไอ้นั่นครับคาถาให้แคล้วคลาดปลอดภัยอย่างเดียวนะครับ คาถาคัดลูกปืนอย่างเงี้ยคัดลูกปืนคาถาในการทำลายนะครับ ป้องกันไม่เอาฮะคาถาในการทำลายอย่างเงี้ยนะฮะ <laughs> ผมไม่ค่อยชอบฟังพระแล้วครับพระพระสวัสดีลูกสวัสดีครับสวัสดีครับ พระสวดก็แปลไม่ค่อยรู้เรื่อง ไม่มีเลยครับคาถามหานิยมคาถาเสน่ห์ไม่มีเลยครับไม่มีเลย นะฮะ ผมบอกอายุหลวงพ่อยูนลูกแปดสิบสี่ไม่ใช่ไปบอกหวยว่าจะออกแปดสี่ <laughs> โอ้ยอะไรก็จะเอาไปตีเป็นหวยกันหมดนะ